ครับผม มาดูต้นกระท่อมครับที่เสียบยอดครับ ปลูกไว้ครับกลางวันมันเฉาครับ พอดีบ้านผมนะมันมืดเร็วครับ บุรีรัมย์นางรองครับ นี่ครับ ครับมันเฉาตั้งแต่ช่วงประมาณยักบ่ายครับวันนี้แดดแรง พอดีไม่มีแดดมาหลายวันครับฝนตกตลอด เนี่ยต้นต่อผมเสียบยอด คอยดูว่า พรุ่งนี้ตอนเช้าครับ มันจะฟื้นคืนชีพไหมครับ ผมมันเฉา เพราะว่าผมเสียบนะ ผมก็เสียดายครับกลัวมันจะ ตาย เนี่ยเฉาหมดเลยครับ ใบมันจะห่อครับ นี่ครับ ว่าตอนเช้าอากาศมันจะเป็นแบบไหนครับ แต่ถ้าพวกนี้เช้าดีขึ้นปั๊บ เดี๋ยวถ้าพวกนี้มีแดดอีก เดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่าเป็นแบบไหนครับจนมันรอดนะครับ ครับเท่านี้ก่อนครับ